ครับวันนี้ก็กลับมาอีกแล้ว part ที่สองไม่ใช่อีกวันนะวันเดิมเนี่ย โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวอันนี้ลง texture pack นะ เออเดี๋ยวไม่ไม่ถนัดไม่ถนัด ก็ไปเปลี่ยน skin มาแล้ว ฮะ โอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวขอเคลียร์ทีบก่อนนะ ไม่ได้จริงๆโอ้โห เขาบอกว่าเคลียร์ทีบก่อน ขอเฮ้ยขอเคลียร์ทีบได้ไหม สักแป๊บ มันไม่ได้จริงๆต้องปรับ ตอนแรกก็ปรับแล้วเนี่ย เนี่ยเขาจะปรับตามก็ได้นะมาว่ามันเป็นมันเป็นพอพอดีมาก สี่สิบ เนี่ย texture pack ไปโหลดตามแอปใน Play Store เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว texture pack ซอมบี้เข้าทำไม ไม่อยากเอา texture pack ซอมบี้เข้า ขอจริงๆเหอะ ขอสักแป๊บเดียว ได้ไหม อย่าดราม่านะขอแป๊บเดียว มันไม่ได้จริงๆ ตายตรงไหนแล้วเนี่ย อันนี้อัดให้ดูจัดๆเลย เดี๋ยวทุกคนว่าเสกของอะไรอีก เนี่ย ตายตรงไหนแหละ ปุ่มก็ไม่กะไม่ปรับให้ เออต้องปรับเอง และต้องปรับตอนที่ซอมบี้มา ฮ่าฮ่า อ๋อ นึกว่าซอมบี้ธรรมดา ซอมบี้มอสนี่เอง อ๋อ อ้าวอ้าว ขึ้นไป ซอมบี้ตอนตอนนี้เลยก็ได้มา เดี๋ยวขอเตรียมของก่อน นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เสกนะ เอ้าแล้วดาบหายไปไหน ไอ้นี่มันเอาดาบไป เดี๋ยวเจอดี เร็ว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  เดี๋ยวคลิปนานไม่ได้ มามา อยากมาก็มา มามา ไหน มามาเอาดาบฉันไปทำไมเอาดาบไปทำไม เอ้ย texture pack ซอมบี้ก็เท่อย่างนี้แหละดาบ จะพังอยู่แล้ว ห้าวเกินไงห้าวเกินก็เลยตายไม่รู้กี่รอบเวลที่สะสมมาก็หายไปหมด อะไรตัวอะไร อ๋อ เหล็กจริงบอกว่าเลยเหล็กจริง ลง texture pack เอาเหล็กไปเผาเมื่อกี้ก็เจอเหล็กอีก ไหนเมื่อกี้เจอเหล็กตรงไหนเอ่ย เจอเหล็กแวบๆนี่ไง ทำไมลักษณะไม่เหมือนมาคาร์หนึ่งจุดสิบเจ็ดเลย ก็กองเหล็ก กองเหล็กไปอีกกองนึงไป ทานไปอีก นึกว่า Enderman ไม่มีอ่าน เลือดเยอะนะเนี่ยตัวนี้เนี่ย ได้ ต้องได้ ไม่ได้ โอเคได้แล้วอืม กว่าจะได้ โอเค ไปตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ ถ้าจะแปลกซอมบี้สวยมาก ในโลกอยู่ไหน อย่าบอกนะว่าต้องคราฟเอง มีหรือเปล่า เฮ้ยหนึ่งจุดสิบเจ็ดต้องมีนะ ไม่มีก็ไม่รู้แล้ว โอ้โห ต้องคราฟเองใช่ไหมอ๋อนี่นี่นี่ เอาดาบมา เพียกเหล็ก ขวานเหล็ก ชุดเกราะด้วยไหม หรือว่ากรรไกร หรือว่าเอ้ยถังน้ำต้องใช้ใช่ กล่องมาด้วย มีคนสอบเสร็จแล้วเยอะนะเนี่ย ของเยอะมาก อาหารก็หมดแล้ว เหลือสามชิ้นสุดท้าย มีขนแกะ อันนี้อะไร
ล็อกล็อกล็อกตัวนี้เอาไป เยี่ยว
มา เมื่อกี้ก็เตรียมของอะไรมา ข้าแกะได้เตรียมงอมาแล้ว เตรียมของมาเยอะมาก จัดของจัดอะไร ลืมไปยังไม่ได้เก็บอ้อยดีตั้งแต่ part แรกเลย อ่ะแล้วก็จะบอกอะไร เกือบตายอีกรอบหนึ่ง โอ้ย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  สร้างมาจากตรงนี้ กระตุก เหล็ก มามามา <coughs> พี่ปู่เรียก เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ รู้ว่าจะจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวทำอะไรต่อดีนะ ฮะ ปลูกอ้อยปลูกอ้อย เจ๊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  ไม่ถนัดในมือถือ วางอาจจะวางไม่เร็ว ก็ไม่เป็นไรโอ้ย ทำไมหน้าจอมัน สั้นๆ งัวมาทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรตรงนี้เอ่ย เฮ้ยเกมบั๊กอีกแล้ว เหล็กได้เหล็กมาตั้งแต่ภาคที่สอง ไม่มีอะไร เพื่อน เพื่อนก็ส่งแชทมาไม่หยุดเลย ต้องการ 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 อีกสามถังใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ ต้องการอะไรแล้ว อ๋อ จะปลูกข้าว เราเนี่ยก็จะ เมื่อกี้ acting เมื่อกี้ acting ทำเป็นไม่รู้เรื่อง ฮ่าฮ่า ใช่ใช่ใช่ ทำเป็นไม่รู้เรื่อง <laughs> ครับปืนยังไงครับไม่เป็น ปลูกข้าวตรงนี้ มีเมล็ดอยู่สาม เออเยอะมาก กระตุกด้วย โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยว เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวลง part ลง part แรกเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปลง Roblox part ที่หนึ่ง เนาะ ดีไหม อืม เดี๋ยวไปลง Roblox โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ไปละ bye bye bye